มานะฮะมาดูรถคันนี้ครับ รถเข้าใหม่เมื่อคืนนี้ <laughs> ดู นะลากมาไม่ถึง สุด สุดน็อตล็อกนะฮะไม่รู้ว่าช่างวางยาหรือเปล่า เนี่ย นะนิสสันนาวาร่าปี 07 ปี 07 สภาพแบบนี้แล้วนะฮะรถปี 07 คือรถไปเอาอยู่อู่นะอันนี้นะ เนี่ยเขากำลังทำสี โพสีนะ แต่พิเศษกว่านั้นนะเดี๋ยวเข้าไปดูอีกรายละเอียดอีกอันนึงนะผมเห็นแล้วผมตกใจเลยนะรถ สภาพแบบนี้นะนี่นาวาร่า แม็กไลเนอร์ก็ไม่มีนะปกติมันจะมีแม็กไลเนอร์เขาถ้าจะถอดออกทำสีแล้ว ไม่ให้มาบ้างนี่ฝาท้าย ใครปั้นต่อนะฮะรถมีทะเบียนนะอันนี้ เนี่ย ดูควันครับ นาวาร่าโอ้ยถอดพัก เอ้าใครจะไปแยกชิ้นส่วนคันนี้มีอยู่ นะฮะ มีเล่มทะเบียนคัสซีข้างท้ายทำไมมันเล็กจังเลย นะ เนี่ยฮะ แคปเปิดได้นะเนี่ย นาวาร่า ปล่อยโซมมากเลยรถอ่ะ ดูดิ รถไม่กี่ปีรถนาวาร่าพวกนี้มันก็สีพวกนี้มันก็จะเป็นเหมือนทาๆนะเนี่ยพวกนี้ สีเทานะครับ ป้า รถ โทรมมากเลยรถ เนี่ย แต่เบาะนี่โอ้โหเบาะกับ รูปทรงเนี่ยต่างกันเลย เนี่ยน่าจะล็อกคอมั้งเนี่ย โดนถอดหลอกแล้ว นะมีวัดอุณหภูมิน้ำด้วย นะ6 เกียร์นะรุ่นนี้แต่อันนี้เดี๋ยวเขามาดูกันนะ ฮะโอ้โหประตูหนักมากเลย นะเดี๋ยวมาดู เครื่องเกียร์เห็นแล้วจะตกใจ นะครับ รถช่าง ดู โทรมมากเลยครับ ที่เปิดเบาะอยู่ไหนไม่รู้ โอ้โหหลุดหมดแล้ว นาวาร่าวอลเชอร์ครับ จับเปิดได้ แม็ก ยังเดิมๆของมันเลย โอ้ไปขุดเอาจากหลุมไหนเนี่ยรถ มาดูตัวจริงนะฝุ่นเต็มหมดเลยเขาส่งมาให้ดูนี่ ฝุ่นเต็มเลยนะอันนี้เป็นรถของช่างโฟนะฮะ รถช่างโฟ ดู หน้าตา ภาษีขาด65เนี่ย ภาษีขาด65ครับ ดูฝั่งนี้ดิ จกไฟฟ้า ทำไมมันสีแบบ เหมือนมันสกปรกจังเลย นะเหลียวเข้ามาเนี่ยแบบ สกปรกมากนะฮะ แต่ดีมาเบาะตัวนี้ให้ช่วย เบาะเนี่ยยังสะอาดอยู่เลยไม่รู้ว่าเบาะมากับรถไหม เนี่ย แกะเปิดได้ครับ สภาพ แยกครับ ไม่แยกก็เอาไป ใครเอาไปต่อยอดนะแต่ข้างหน้านะครับสีบักใหญ่แต่ท้ายคัสซีบักเล็ก <laughs> เนี่ยโอ้โห มาไม่ถึงครับล้อหลุด ไม่มีน็อต เอามาดูเครื่องเห็นเครื่องแล้วจะตกใจ ไม่ต้องตกใจนะฮะเครื่อง ตัวนี้ใคร ใช้บ้าง อึ๊บจุ๊บ <laughs> ดูเครื่องครับโอ้ ดูนี่ ห้องเครื่องกับ ตัวรถเนี่ย มันต่างกันเหลือเกิน นะ ดูหม้อลมเบรกก็ยังโอเคอยู่นั่นนะใสๆอยู่แต่ดูเครื่อง เป็น TD มั้งนี่ TD 27 TD 27ฝาดำ เนี่ยเครื่องมันจะรับได้เหรอ รถ มันบ่อยลุง มันจะรับพวกเฟืองท้ายพวกอย่างใดบ่แล้วบ่ได้เหรอเนาะมันเลยห่างเร็วเนาะ
เอาเครื่องใหม่ใช่ปะ
เจ้าเบิ่งเครื่องนะ
ไม่27
เบิ่งไงเครื่อง พูดนะแปลง สุดยอดดีการแปลง
ฝีมือ
ต่อเลดอีกอินเตอร์ก็บอออกเลย อินเตอร์ยังอยู่ใส่หัวอินเตอร์บ่เด้ โบห้างว่าซั่นคนว่า โบห้างเลยไปทอดหัวฉีบอย่างซิเด้ โอ้
โอ้ถอดออกไปแล้ว
ย รถมาได้ดีเจ้ากล้าซื้อใส่อยู่ปะ
อันไหน
เครื่องจังซี่ เอาเครื่องอันอื่นใส่สิบ่ดีกว่าบ่ 3,000 เนาะ 3,000 ฝาแดงจังซี่ไหม แต่เครื่องเทอร์โบนะตัวนี้เทอร์โบพัง โอ้เกียร์ มึงเนี่ยเขาแปลงไหม
ก็หัวหมู
เกียร์เดิมนี่นี่6เกียร์
ก็หัวหมู
เออ มันสิรับได้อยู่บ่เครื่อง6เกียร์ครับตัวนี้ มันก็ห่างแล้วเนาะ แรงมามันบ่ถึงไหม เนี่ย ต่อหัวหมู โอ
รอบ้
ย
เครื่อง
แทนที่จะเอาเกียร์เดิมใส่เนาะ
ท้าย ไปกัน
แทนที่จะเอาเกียร์ตัวนี้ใส่
แต่เกียร์มันใช่พวกไปได้
แม้นถ้าเอาเกียร์มันใส่มันก็สิรอบมันก็สิได้อยู่เนาะ แค่เอา body ซื่อแต่อันนี้มันใส่6เกียร์ตัวนี้เป็น6เกียร์ด้วยตัวนี้
ต่อหัวหมูแล้ว
ฮะ
แน่นอนขนาดเลย
แต่ค่าแปลงเขาว่า ซื้อเครื่องใหม่ใส่มันจะบ่ดีกว่าบ่เนี่ยเครื่องเกียร์พวกไอ้ เครื่อง3,000ตัว BD 30นะ นะ เออเอา นะใครจะไป ปั้นแต่ เล่มเครื่องยังไม่ได้ลงเล่มนะเครื่องยังไม่ได้ลงเล่ม ตัวนี้ นะฮะ โกนจกโวกเลยวะ6เกียร์สุดยอดจริงๆช่างไทยฮะ นี่พวงมาลัย power ก็แปลงดึงออกมาบักไกลเลยหน่อย power เอาของอะไรมาใส่เนี่ยของ6ล้อป่ะเนี่ย หรือของรถเก๋งป่ะ นุ่นเชื่อมโอ้โหพอ เชื่อมอย่างหนักเลย แท่นเครื่องก็ได้แปลงไหมเนี่ยไม่ได้แปลงนะ แท่นเครื่อง แท่นเครื่องไม่ได้แปลงโอ้แปลงอยู่ครับนะ มีการเชื่อมอยู่ โอ้สุดยอดช่างอินเตอร์ขึ้นมาซะสูงเลย ท่ออินเตอร์มีด้วยนะ เอาครับขายถูกๆไปเลยคันนี้นะ ใคร หาพ่อค้าหรือว่าอะไรนะเอาไปแยกเอานะเอา body มัน นะฮะเอาเฟืองท้ายเอาดุมเอาเดมมัน นะเอาทะเบียนมัน นะ ลองคอมเมนต์มานะฮะว่าตลาดรถมือสอง รถปี07แคปเปิดได้อย่างเงี้ย ราคามันเท่าไหร่นะฮะ ผมว่ามันไม่แพงหรอกนะแต่ D-Max ก็ยัง ไม่แพง นะฮะ D-Max ก็น่าจะข้าวหลามตัดแล้วมั้ง นาวาร่า ทำรถออกมา สัน ตัวแรกมั้งเนี่ย ชนหน้ามาด้วยเนี่ย เปลี่ยนคานใช่ไหมเปลี่ยนคานไหมเนี่ยแต่สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะ แต่หนักนะเหล็กหนักมากเลย